ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะแต่มีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศได้ยังไง จนบางคนเนี่ยคิดไปเองนะครับว่าเฮ้ยเราเป็นหูดหงอนไก่หรือเปล่า ไอ้หูดหงอนไก่เนี่ยมันเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะ แต่เรานี่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะลักษณะของตุ่มเนี่ยเหมือนสิว บีบไม่ออก ไม่เจ็บ ไม่คัน จะอันตรายไหม สามารถซื้อยามากินเองได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่กล้าไปหาหมอ สวัสดีครับ ผมบอสรัฐพลนะครับ วันนี้ผมก็มีประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยกำลังกังวลอยู่นะครับ นั่นก็คือมีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศได้ยังไง ทั้งที่ก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์นะ เลยอยากรู้ว่าสาเหตุเนี่ย มันเกิดจากอะไร เกิดขึ้นได้ยังไง บางคนเนี่ยก็เพิ่งมาสังเกตเห็นเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ แล้วก็ไม่เคยเป็นตุ่มอะไรแบบนี้มาก่อนด้วย รู้สึกเครียดมากนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดแบบนี้ก่อนนะครับ ลักษณะของตุ่มแต่ละคนเนี่ยถ้ามองแบบผิวเผินหรือมองแบบผ่านๆเนี่ย ลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกันมากนะครับ หรือแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับ ผมเลยได้แยกหัวข้อมาให้นะครับ จะมีหลักๆอยู่ 2 กรณีนะครับ ที่ตุ่มมันเกิดขึ้นเนี่ย กรณีที่1นะครับ มีตุ่มขึ้นหลังจากที่เราเนี่ยมีเพศสัมพันธ์มา และกรณีที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยในหัวข้อนี้กัน หัวข้อที่2นะครับ ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ แต่มีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศได้ยังไง นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศนะครับ ลักษณะเหมือนสิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตุ่มที่1กันก่อนนะครับ นั่นก็คือ ต่อมไขมัน นะครับ ต่อมไขมันเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับ หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้าง หรืออาจจะได้ยินผ่านๆนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าลักษณะของต่อมไขมันเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ต่อมไขมันที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้พบร่วมกับต่อมขนนะครับ อันนี้เนี่ยไม่จัดเป็นโรคนะครับ ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โรคติดต่อด้วยนะครับ ลักษณะของตุ่มเนี่ยจะเป็นเม็ดหรือเป็นตุ่มนูนสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนนะครับ อาจจะพบได้ที่ผิวหนังของถุงอัณฑะหรือผิวหนังขององคชาต ในอวัยวะเพศหญิงเนี่ยก็พบได้นะครับ รวมถึงกระพุ้งแก้มแล้วก็ริมฝีปากนะครับ เราเนี่ยอาจจะพบเม็ดเดียวหรือหลายเม็ดก็ได้นะครับ ไม่มีอาการเจ็บหรือคันตรงบริเวณตุ่มนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องรักษา แล้วก็มีแนวโน้มที่ตุ่มเนี่ยจะลดลงนะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันร่างกายดีนะครับ ก็สามารถดีขึ้นเร็วได้ด้วยนะครับ ตุ่มที่2เนี่ยนั่นก็คือโรคผื่นนูน PPP นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะครับ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ไม่รู้ว่า ลักษณะของตุ่มเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปให้นะครับ โรคผื่นนูน PPP เนี่ยจริงๆแล้วอันนี้ไม่จัดเป็นโรคนะครับ แต่เราจะชอบเรียกติดปากกันนะครับว่าโรคนั้นโรคนี้นะครับ อันนี้ไม่จัดเป็นโรคนะครับ ตุ่มนี้เนี่ยไม่ทราบสาเหตุการเกิดที่แน่ชัดนะครับ ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ แล้วก็ไม่ใช่โรคติดต่ออีกด้วยนะครับ ไอ้ตุ่มนี้เนี่ยจะเกิดจากหลอดเลือดนะครับขององคชาตนะครับขยายตัว แล้วก็มีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมาจนเกิดเป็น ตุ่มขึ้นมานะครับ ลักษณะคือจะเป็นตุ่มนูนผิวเรียบนะครับ สีเนื้อหรือสีชมพูอ่อนนะครับ จะเรียงกันเป็นแถวนะครับ อยู่บริเวณร่อง รอบๆฐานของหัวองคชาตนะครับ มักจะไม่มีอาการเจ็บหรือคันนะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรักษาเช่นกันนะครับ ตุ่มที่3เนี่ยเกิดจากการแพ้สัมผัสนะครับ หรือเกิดจากการระคายเคืองต่อสารเคมีต่างๆ เช่นอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสบู่นะครับ หรือแป้งที่เรานำมาทา หรืออาจจะแพ้สารนะครับ เคลือบถุงยางอนามัย แต่ตุ่มที่เกิดจาก สารเคมีพวกนี้มักจะมีอาการคันร่วมด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงนะครับ สิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้เราเนี่ยแพ้ไปก่อนนะครับ นั่นก็คือเช่นสบู่ที่เราไม่เคยใช้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยหยุดใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ล้างฟองสบู่เนี่ยออกให้หมดนะครับ เวลาอาบน้ำนะครับ บางคนเนี่ยรีบจนเกินไปนะครับ จนล้างฟองสบู่ออกไม่หมดนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยเกิดเป็นตุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ย งดทาแป้งไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะครับ ทั้ง3ตุ่มในวันนี้ที่ผมได้นำมาพูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต่อมไขมัน โรคผื่นนูน PPP หรือผื่นแพ้สัมผัสนะครับ หรือเกิดจากการระคายเคืองต่อสารเคมีต่างๆเนี่ย นะครับ ผมสรุปให้อย่างนี้นะครับ ตุ่มที่1ที่2เนี่ย หรือต่อมไขมันกับโรคผื่นนูน PPP เนี่ย อันนี้นะครับ ไม่จัดเป็นโรคนะครับ ไม่จำเป็นต้องรักษานะครับ และอาจจะมีแนวโน้มลดลงนะครับ เมื่อเราเนี่ยอายุมากขึ้นนะครับ แต่หากว่าเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ดีเนี่ย ก็อาจจะดีขึ้นเร็วก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยเป็นมานานแล้ว ตุ่มเนี่ยไม่ขยายใหญ่ขึ้น หรือไม่เพิ่มจำนวนมากขึ้น หรือไม่มีอาการอะไรเนี่ย ก็อาจจะเป็นต่อมไขมันนะครับ แต่ถ้าหากว่าตุ่มเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มีอาการเจ็บหรือคันเนี่ย ก็แนะนำนะครับให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจนะครับ เราอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้นะครับ หรืออาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ ตรงนี้เลยนะครับรูปตัว I เป็นไงบ้างครับกับข้อมูลในวันนี้นะครับ หากใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าหากใครที่เป็นตุ่มนะครับ นอกเหนือจากที่ผมได้พูดไป หรือมีข้อสงสัยไหนเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ